同学们准备起立。
Good morning, class.
老师好。
好，同学们好，请坐。
谢谢老师。
好，好，那我们现在开始上课。大家可能还不知道老师的名字，首先老师来做一个自我介绍，好吗？我叫杨雪琴，我的名字叫杨雪琴，这几个字在中文里面是写成这个样子的。大家可以一起跟着老师读一下老师的名字吗？杨，杨，雪，雪，琴。OK, you can call me Teacher Yang or Teacher C is also okay. OK。好，我们今天要来学习大屏幕上的一些词语，大家都有提前预习过吗？有提前看过吗？ Yes. OK. Now，我们看到这上面的第一个词怎么读呀？Open the book first. Open the book. 第一个词，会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 ，不是 not not 贵，是会，会。你喜欢运动吗？好，来看这一句，我很喜欢运动，你呢？大家跟着老师一起读三遍好吗？你喜欢运动吗？你
你喜欢运动吗？
我很喜欢运动，你呢？
我很喜
喜欢喜欢运动，你呢？
你呢？
对，好，我也很喜欢运动。
我也很喜欢运动。
你喜欢什么运动？
你喜欢什么运动？
我喜欢游泳，你呢？我喜欢游泳，你呢？好，我们继续来看下面。我不会游泳。
我我不会游泳。
好，我喜欢打篮球。
我喜欢打
你会打篮球吗？
你会打篮球吗？
我会打篮球，
我会打篮球，
但是不喜欢。
但是不喜欢。
好，老师刚刚带大家读了一遍。
我们来。
我不会游泳，
我
不会
不不会游泳。
游泳。对，我喜欢打篮球。
我喜欢打篮球。
你会打篮球吗？
你会打篮球吗？
我会打篮球，
我可以打篮球，
但是不喜欢。
但是不喜欢。
嗯，对，读得非常好。好，我们今天的课就上到这里，我们下个星期见，好吗？
谢谢老师，老师再见。
好的，下个星期见，拜拜。
拜拜。
ฝรั่งนิโก พูดภาษาจีนคล่องมาก มันเป็นอะไรที่ Amazing มันแปลกอะรัสเซียเขาก็พูดภาษาจีน
ค่ะ
คือคือเราอยู่ในเมืองไทยเราจะไม่รู้หรอกว่าภาษาจีนมีความสำคัญยังไง แต่พอไปไปที่จีน มันไม่ใช่แค่เด็กจีนเรียนภาษาจีนนะครับ มันมาจากทั่วโลกเลย เกาหลีก็มาฝรั่งผิวขาวก็มานิโกแอฟริกามาหมดเลย นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าภาษาจีนต่อไปอ่ะจะไม่ใช่ภาษาที่สามอาจจะเป็นที่สองด้วยซ้ำไป แต่ว่าธุรกิจของจีนอันนี้แน่ๆละตอนนี้เราทำอะไรก็กับประเทศจีนหมดนะครับ
ค่ะ
ก็ก็นี่เป็นที่มาที่ไปของเรื่องความสำคัญของภาษา
ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสที่จะได้มาสนับสนุนด้านด้านภาษาภาษาจีนนะครับ กับที่มหาวิทยาลัยเอ่อมหาไถ่ทั้งมหาไถ่ภาคแล้วก็มหาไถ่หญิง ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสเอาครู ซึ่งเป็นครูของอ่าเรียกว่าครูอาสาของของประเทศจีนเลยนะครับ เป็น original เลย ก็ได้มาเป็นครูอยู่ที่มหาไถ่ภาคแล้วก็มหาไถ่หญิง รวมทั้งที่มหาไถ่กุมภาวาปีเซนต์จอห์นที่นครพนม
ค่ะ
ก็ก็เหมือนกัน จะเรียนภาษาก็ต้องเรียนกับเจ้าของภาษา วันนี้นะครับ มหาไถ่มีแล้วเป็นครูที่เป็นเจ้าของภาษาจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แท้ๆเลยมาอยู่
ค่ะ
ก็ก็อยากจะบอกผู้ปกครองนะครับว่ามหาไถ่นอกจากเป็นเอกเรื่องภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ผู้บริหารของมหาไถ่ณวันนี้ เริ่มต้นที่จะพัฒนาภาษาจีน
เชื่อมโยง
ฉะนั้น ส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่ three in one นะครับ ได้ทั้งสามภาษา ไม่ใช่แค่นั้นยังมีญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ถ้าถ้าจะให้ลูกหลานของท่านอินเตอร์ ก็ต้องมหาไถ่ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุภลักษณ์วิริยาค่ะ ก็สมัยตอนที่เป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนมหาไถ่ชื่อสุภลักษณ์กิจสุภไพศาลค่ะ ก็เป็นนักเรียนตั้งแต่อนุบาลที่โรงเรียนพระกุมารเยซู แล้วก็ป หนึ่งนะคะ จนจบก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนมหาไถ่หญิงค่ะ มหาไถ่ศึกษาขอนแก่น ก็เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองที่เริ่มต้นที่ในการที่จะเรียนรู้ภาษาก็เริ่มต้นที่โรงเรียนมหาไถ่ซึ่งตอนที่เรียนเนี่ยก็ชื่นชอบภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็จนถึงระดับมัธยมเนี่ยก็เริ่มค้นพบตัวเองว่าตัวเองก็ชื่นชอบภาษาจีน จนก็ตั้งใจมุ่งมานะ ก็สอบได้ทุนการศึกษาเรียนมัธยมปลายค่ะ ที่หนานหนิงที่มณฑลกวางซีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เรียนจบปริญญาตรี แล้วก็กำลังเรียนปริญญาโทที่ประเทศจีนเหมือนกันนะคะ ก็มีโอกาสได้มารับใช้โรงเรียนรับใช้บาทหลวงคุณพ่อนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็คือในเรื่องของการดูแลด้านภาษาจีนค่ะ ปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนดรุณาฝูเจ๋อที่จังหวัดราชบุรี ในสังกัดสังฆมณฑลราชบุรีค่ะ ก็ดูแลเรื่องของความร่วมมือระหว่างไทยจีน ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือเรื่องของทุนการศึกษานั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้ก็ดูแลในส่วนของทุนการศึกษา ซึ่งศูนย์จีนนะคะ ก็มีความร่วมมือกับสิบมหาวิทยาลัยในประเทศจีนค่ะ ก็มีทุกคณะที่นักเรียนต้องการ ก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาโรงเรียนอีกครั้ง มีโอกาสได้นำทุนการศึกษาเนี่ยมาให้กับเด็กๆในโรงเรียน ซึ่งเขาแค่บอกว่าเขาอยากเรียนอะไร เขาแค่บอกว่าเขาอยากเป็นอะไร แค่นี้ค่ะ ศูนย์จีนแล้วก็หนูเองก็ยินดีที่จะช่วยแล้วก็ support พวกเขา แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ตอนนี้ต้องการบุคลากรที่พูดภาษาจีนได้สำหรับผู้ปกครองเองค่ะ ก็อยากที่จะเป็นกำลังใจนะคะว่าจริงๆภาษาจีนอาจจะยากสำหรับเด็กๆ แต่ว่าอนาคตเขาจะสดใสแน่นอน แล้วก็ขอให้ผู้ปกครองให้กำลังใจพวกเขาค่ะ อย่าได้แต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ถ้าเขามีภาษาจีนเพิ่มขึ้น มีภาษาอื่นเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็จะต่อยอดในอนาคตเขาได้ดีค่ะ